สวัสดีครับผม Pro-iKQ วันนี้นะ เราจะมาดูเรื่องทำอย่างไรถึงจะ release ไม้ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะส่งแรงทั้งหมดจากหัวไหล่ไปหาไม้กอล์ฟได้กันนะครับ มาดูกันนะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนทั่วไปเนี่ยจะมีปัญหาคือ chicken wing ถูกไหม ซึ่งนั่นหมายถึงว่าพอทุกคน downswing ลงมาถึงตรงนี้ ทุกคนจะยังถือหรือออกแรงที่หัวไหล่และที่แขนมากเกินไปจนหมุนตัวแล้วดึงเข้ามาทางนี้ ฉะนั้นนะครับเราวิธีการฝึกก็คือเราลองเริ่มจากเรายืนถือไม้กอล์ฟธรรมดาก่อนนะ ตอนขึ้นแล้วก็เหวี่ยงไม้กอล์ฟมาทางขวา แล้วพอตอนลงตัวอยู่นิ่งๆนะครับ ปล่อยให้ไม้กอล์ฟผ่านมือออกไปเฉยๆอย่างนี้ก่อน ลองดูใหม่นะ ขึ้น เสร็จปุ๊บใช้ข้อมือกับท่อนแขนเนี่ย ปล่อยให้ไม้เนี่ยเหวี่ยงผ่านออกไปอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าไม้ flow จากขวามาซ้ายได้ง่าย นี่คือการ release ไม้กอล์ฟถูกไหม เพราะคนส่วนใหญ่เหมือนที่บอกพอลงมาถึงปุ๊บ ทุกคนจะออกแรงแขนมาก จนเป็นการแขนดึงขึ้นมา ฉะนั้นให้รู้สึกว่าปล่อยไม้กอล์ฟผ่านมือก่อน หมุนขึ้น downswing ลงมาเปิดซีกซ้าย เปิดสะโพกซ้ายถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บให้รู้สึกเหมือนหยุดทุกอย่าง แล้วปล่อยให้มือเนี่ยหรือข้อมือเนี่ยปล่อยเป็นอิสระปล่อยให้ไม้กอล์ฟเนี่ยสวิงผ่านไปให้ง่ายที่สุด แล้วเมื่อสวิงผ่านไปแล้ว ก็ค่อยขึ้นมาจบ ตอนการซ้อมนะครับ ยังไม่ต้องตีแรงนะ เข้ามายืนจด เสร็จปุ๊บให้รู้สึกว่าขึ้น และปล่อยไม้ผ่านไปก่อน ถูกไหมครับ อย่างนี้คือการ release ถูกไหม ปล่อยออกไปใช่ไหมครับ โอเค เรามาดูกันนะ อีกทีนะ ขึ้น แล้วก็ปล่อยไม้ผ่านออกไป ถูกไหมครับ ทีนี้เมื่อเราเห็นไม้ผ่านแล้ว เราจากความรู้สึกที่เราขึ้น หยุด แล้วปล่อยไม้ผ่านออกไป แล้วก็จบ มาใส่ในวงจริง ลองดูนะ มันจะเมื่อเราทำช้าๆเนี่ย มันจะมีความรู้สึกอันนี้ ลองทำตัวที่ยังไม่ออกแรงนะ เห็นไหม แล้วอันเนี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกซ้อมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะ คนที่ให้ความสนใจที่มาดูคลิปนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติใครชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่น ได้ดูกันด้วยนะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจที่จะเรียนตัวต่อตัวกับผมเนี่ย ติดต่อได้ตามทางนี้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ